สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเบื้องหลังของการจัดการเรียนการสอนอีกแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือคลิปเบื้องหลังครับกว่าสิได้เป็นคลิปแต่ละคลิปออกมา นี่คือความสนุกสนานครับพี่น้องครับ ในบรรยากาศของการเรียนการสอนของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ มื้อนี้สิพานักเรียนไปกินชาบูครับ นี่คือชาบูคำควบกล้ำนะครับ นักเรียนก็สิได้สนุกสนานครับ กับการเล่นกิจกรรมนะครับ เพื่อให้ได้รับรู้นะครับ เกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้และก็บ่แท้นะครับ สนุกสนานครับพี่น้องครับ บรรยากาศของการเรียนนะครับ เด็กน้อยก็ให้ความร่วมมือดีในการเรียนนะครับมีการเล่นกิจกรรมสนุกสนานในห้องนะครับ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับ ถือว่าเด็กน้อยก็มีความสุข คุณครูผู้สอนก็มีความสุขครับ นี่คือคลิปเล็กๆน้อยๆครับ เบื้องหลังครับ มาให้พี่น้องได้ม่วนซื่นนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ